สวัสดีค่ะ FC ทุกๆ ท่าน วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 นะคะ หลายๆ ท่านนะคะที่สอบถามมาว่าทำไมแม่สาวดำถึงไม่ให้ อาจจะตามต่อทั้งฮานอยทั้งซองใหญ่ 2,000 บาท เขาก็จะลูกๆ ก็จะพากันสมัคร แต่ด้วยความที่ลูกๆ ช่วยเหลือดูแลคุณแม่กับพระอาจารย์หรือพ่อปู่ 388 และสวนธรรมแห่งนี้ด้วยดีมาตลอด เลขซองนะคะ ซึ่งอาจารย์ที่ทำหวยที่อยู่ภาคใต้ไม่ใช่ของพ่อปู่ 388 นะคะลูก ทีนี้จาก 5,000 บาทท่านก็ช่วยมาคือ 2,000 แต่ทีนี้ท่านก็ด้วยมีความเมตตานะคะ ปรึกษากันแล้วกับอาจารย์ผู้ทำหวย หวยรัฐบาล ก็ขอกับ FC 1,000 บาท ก็ให้ต่อเลยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ลูกฟังคุณแม่พูดไว้ให้ดีนะลูก คือได้ทั้งหวยใหญ่ทุกวันที่ 1 และทุกวันที่ 16 ไปจนถึง 1 พฤศจิกายน 2565 นะลูกนะ แล้วก็ปัจจัยที่ลูกได้ส่งมาเป็นสมัคร อยู่ในช่อง ลูกส่งเงินไปที่ธนาคาร ธ.ก.ส. ซึ่งเป็นธนาคารที่คุณแม่นั้นจะเอาเงินที่ลูกสมัครกันเข้ามา ไปบูชารูปเหมือนพ่อปู่สวงเทวดาเดินดิน ก็คือหุ่นขี้ผึ้ง ก็หลายหมื่นนะลูก ก็จะไปบูชากับลูกศิษย์ลูกหากับพ่อปู่ 388 ซึ่งจะได้นำมาประดิษฐานไว้ที่สวนธรรมแห่งนี้ลูก ก็ถือว่าสร้างบุญด้วยกันนะลูกนะ แล้วก็ถ้ามีเหลืออยู่บ้างก็จะต้องทำศาลให้กับแม่ย่าไพรี ซึ่งท่านได้มาอยู่ที่สวนธรรมตามคำอาราธนาของพ่อปู่ศรีสุทโธค่ะ นะลูกนะ คุณแม่มีอะไรคุณแม่เล่าละเอียดมากนะลูก ทีนี้ส่วนตัวเลขจะถูกหรือจะผิด ก็อย่ามาว่าแม่สาวดำนะลูกนะคะ ตัวเลขมันจะมีเข้ามีหลุด มีเข้ามีหลุดนะลูก ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรนะลูกนะ ลูกก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะลูก ใช้สติปัญญาของตัวเอง การที่จะสมัครหรือไม่สมัคร ไม่มีใครบังคับจิตใจของลูกได้ ลูกต้องพอใจ พอใจด้วยตนเองนะลูก เงินในกระเป๋าลูก ถ้าลูกสมัครก็สมัครมา คุณ 1,000 เดียวนะลูกก็ให้1 ปีนะลูกก็มันก็มีเข้ามีหลุดนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นเลขใครจากที่ไหนก็แล้วแต่ แต่คุณแม่สาวดำบอกว่าเรามาอยู่ด้วยกันต้องรักกันสามัคคีปองดองกัน ช่องใหม่ของคุณแม่ชื่อช่อง สามัคคี999นะลูกซึ่ง คุณแม่ก็จะดึงลูกเข้าไปอยู่ในช่องนั้นซึ่งช่องเก่าคุณแม่จะลบทิ้งนะลูกนะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่สมัคร นะลูกคุณแม่ก็จะดึงเฉพาะคนที่สมัครเข้ามานะลูกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อลูกเข้ามาคุณแม่ดึงลูกเข้ามาลูกก็ต้องส่งสลิป เข้ามาในช่องใหม่ให้คุณแม่ด้วยนะลูกเพื่อเป็นหลักฐาน ยืนยันตัวตนนะลูกนะแล้วคุณแม่ก็เปิดรับสมัคร วันนี้คือวันที่3พฤศจิกายนไปถึงวันที่30พฤศจิกายนเท่านั้น หลังจากนั้นคุณแม่ก็จะไม่รับคือจะไม่รับเลยนะคะลูกเพื่อตัดปัญหาที่ว่าคนสมัครก่อนสมัครหลังอย่างเงี้ยนะคะไอตอนที่สมัครคุณแม่ก็พูดชัดเจนว่าเหลืออีก8 เดือนนะเหลือ7 เดือนนะเหลือ6 เดือนนะ ใครจะสมัครมาก็จนคุณแม่ได้เปิดช่องเพิ่มไปอีกนะคะเพราะว่าคนสมัครเยอะเมื่อก่อนนะลูก ทีนี้คุณแม่ก็เป็นคนพูดตรงไปตรงมานะลูกพอ FC ของคุณแม่ติดตามคุณแม่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คงจะรู้นิสัยของคุณแม่ดีนะลูกนะ ซึ่งคุณแม่ก็เป็นคนพูดคำไหนคำนั้นนะลูกทีนี้เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าก็ห้ามโทรในกลุ่มโทรในกลุ่มที่คุณแม่ดึงเข้าไปแล้วนะลูกห้ามโทร ห้ามโทรไลน์คุยกันในกลุ่มและห้ามคุยเรื่องคนโน้นคนนี้ในกลุ่มถ้าจะคุยกันก็ขอให้โทรคุยกันในเบอร์ส่วนตัวของแต่ละคนนะลูกนะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยลูก ทีนี้ส่วนตัวเลขที่สวนธรรม นะลูก ก็จะมีแล้วแต่พ่อปู่ศรีสุโธท่านบัญชาการมานะลูกก็คืองวดนี้ท่านบอกว่าท่านจะให้ หางเดียวเลข3ตัวท่านบอกอย่างนี้นะคะคุณแม่ก็พูดตามท่านท่านบอกให้คุณแม่พูด นะลูก ส่วนตัวเลขท่านจะออกหรือไม่ออกคุณแม่ก็ไม่รับรองไม่ประกันเพราะคุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกหรือไม่ออกนะลูกนะ ค่ะแล้วทีนี้ท่านจะปิดแม่ย่าไหนบ้างพ่อปู่ไหนบ้างคุณแม่ก็จะต้องพูดลงคลิปให้ลูกฟังเพราะคุณแม่ไม่มีความลับไม่มีลับลมคมในคุณแม่เป็นคนเปิดเผยและชัดเจนนะลูกนะ ขอให้เข้ามาด้วยความรักกันสามัคคีปองดองกันอย่าคิดว่าซื้อขาย คิดว่าลูกนั่นน่ะมาทำบุญ เพราะเงินที่ลูกสมัครเข้ามา คุณแม่ก็จะเอาไปทำประโยชน์ในสวนธรรมนั่นแหละลูก ยังมีอีกหลายเยอะแยะนะคะ อิฐหินปูนทรายถนนหนทาง กระท่อมที่อยู่อาศัยก็ยังไม่มีลูก ยังไม่ครบ เพราะว่าอีกเดือนหนึ่ง 2 เดือนนี่ก็จะมีหมู่คณะของพ่อปู่ 388 มาเพิ่มอีกสองสามรูปนะคะ ค่ะ ก็อย่างนั้นแหละลูกนะ คุณแม่ก็พูดตรงนะลูกนะ แล้วงวดนี้ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนก็จะได้ตัวเลขวันที่ 5 ตอน 1 ทุ่มที่ท่านจะทำ ที่ท่านจะลงประทับร่าง แต่ว่าตัวเลขก็ท่านอาจจะเอาไว้ 3 คืนหรือ 2 คืนเหมือนเดิมหรือเปล่า คุณแม่ก็ไม่ทราบนะลูกนะ เป็นอันว่าได้มาท่านให้คุณแม่ลงตอนไหน คุณแม่ก็ลงตามนั้นนะลูกนะ ขอให้เข้าใจคุณแม่นะคะ ทีนี้คลิปจะไม่มีหลายคลิปนะคะลูก ที่มีแต่ท่านบอกให้คุณแม่พูดที่ผ่านมาน่ะ สามสี่งวดน่ะ ท่านมีแต่บอกว่า บอกให้ FC แชร์ไปเลย ถูกแล้วจะได้ช่วยกันสร้างวัด จะได้ช่วย ขอโทษ จะได้ช่วยกันสร้างสวนธรรม ท่านพูดอย่างนี้ลูก โอเค ก็เข้าใจกันดีตามนี้เนาะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คงเข้าใจนะลูก ก็คือสมัครมา 1,000 เดียว ส่งสลิปมาในช่องเดิมนี่แหละลูก แล้วพรุ่งนี้คุณแม่จะได้ดึงลูกเข้าช่องสามัคคี 999 นะลูกนะ จะมีช่องเดียวเท่านั้นนะลูก จะมีช่องเดียวเท่านั้น และช่องที่มีอยู่คุณแม่ก็จะลบนะลูก หลังจากวันที่ 30 คือวันที่ 30 นี่คุณแม่จะลบนะคะลูก เพื่อไม่เป็นการสับสนนะลูก เพราะว่าแต่ละช่องก็คนเยอะมากนะลูก ทีนี้คนสมัครก็มี คนไม่สมัครก็มี ถ้าคุณแม่จะเอาช่องเดิมนะลูกนะ เพื่อไม่เป็นการคาใจนะลูก คือต้องชัดเจนลูก คนไหนสมัครเข้ามา คุณแม่ก็จะดึงก็ไปช่องโน้นนะลูก มันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะลูกนะ หวังว่าคงจะเข้าใจนะลูก ส่วนตัวเลขก็จะได้ทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 หวยใหญ่ได้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้คุณแม่ก็พูดไปตามอาจารย์ ท่านก็ช่วยทำ ช่วยสร้างสวนธรรมเนี่ยลูก อาจารย์ที่ทำหวยซองนะลูก ลูกก็คงจะจำได้เนาะว่าคุณแม่พูดตรงนะ แต่ส่วนเลขฮานอยเนี่ยเป็นเลขคุณแม่ ส่วนพ่อปู่ 388 นานๆ ท่านจะให้ครั้งหนึ่ง เพราะท่านไม่เคยนั่นนะลูก แต่ก็มี FC โทรไปหาพ่อปู่ 388 ไปขอฮานอยกับท่านนะคะ ถามว่าที่สาวดำเอาลงเป็นฮานอยเป็นเลขพ่อปู่หรือเปล่าคะ เออ ก็ถามอย่างนั้นก็มี <laughs> <laughs> ก็คุณแม่ว่าเขาลูกก็จะไปถามท่านเพราะอะไรคะหวยฮานอยคุณแม่เป็นผู้ทำให้มาตั้งแต่คุณแม่ยังไม่รู้จักกับพ่อปู่388หรือว่าพระหลานนะคะ ต้องเข้าใจนะลูก ถ้าท่านให้วันไหน คุณแม่ก็จะส่งเข้าไปในไลน์นะเขาจะมีท่านจะเขียนใส่กระดาษ ไม่รู้จะใบเล็กใบใหญ่ คุณแม่ก็ส่งให้ตามนั้นนะคะ ก็จะมีลายเซ็นพ่อปู่388อยู่ถ้าวันไหนท่านให้นะลูกนะก็คนเราก็ต่างจิตต่างใจนะลูกเนาะไม่มีใครสามารถทำอะไรให้ถูกใจคนอื่นได้ทุกอย่างแม้แต่ตัวเราเองก็ยังทำอะไรไม่ถูกใจตัวเองเนาะลูกเนาะเอาละไม่เป็นไรลูกคุณแม่ก็เล่าสู่ฟังเฉยๆนะลูกนะขอให้คิดดีทำดีลูก ถ้าบางทีก็หวยเข้าติดกัน5-6 งวด ก็ยิ้มกันพอหวยไม่เข้างวด2 งวด3 งวดก็พากันกระแนะกระแหนไอ้โน่นนี่นั่นอย่าไปทำอย่างนั้นลูก ขอให้เข้ามาด้วยความสามัคคีกันลูก ไม่มีใครที่จะไม่อยากถูก คนที่ทำหวยให้ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คิดสูตรฮานอยมา คุณแม่ก็อยากให้พวกลูกถูกฮานอยก็เหมือนกันบางทีมันก็เข้าทั้ง3 ตัว เข้า2 ตัว บางทีเข้าทั้ง3นอยก็มี ซึ่งมันก็มีหลักฐานชัดเจนเนาะลูกเนาะขอให้ลูกคุณแม่ทุกคนรักกันสามัคคีปองดองกัน เราจะได้มีโชคด้วยกันนะลูกนะก็คุณแม่จะทำอะไรคุณแม่ก็บอกลูกๆทุกครั้งลูกส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มพวกลูกก็ช่วยกันโอนมาตามน้อยตามมากลูกช่วยกันคนละไม้ละมือมาตลอด คุณแม่ไม่เคยเห็นพวกลูกทอดทิ้ง เพราะฉะนั้นการที่ว่าทำไมเมื่อก่อนเอา 5,000 ต่อมาก็มาเอา 2,000 ต่อมาก็เอา1,000เดียวนี่แหละลูกเพราะคุณงามความดีที่เรามีให้กัน ลูกก็คงจะรู้แล้วว่าถ้าคุณแม่ไม่ช่วยลูก แล้วลูกจะช่วยคุณแม่ไหมเพราะฉะนั้นลูกก็ต้องคิดให้มันดีว่าคุณแม่ก็ช่วยลูก ช่วยแบบไหนเมื่อก่อนคุณแม่ให้เดือนเดียวใช่ไหมลูก ตามอาจารย์เจ้าของซองเขาให้ ต่อมาคุณแม่ก็ขอได้3 เดือนต่อมาคุณแม่ให้เป็นปีเลยทีเนี้ยนั่นคือความที่คุณแม่ให้ลูกทีนี้ลูกก็เหมือนกัน พอเวลาคุณแม่บอกลูกจะทำโน่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะทำอะไรลูก ไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายทำกระท่อม หรือทำเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง เลี้ยงพ่อปู่แม่ย่าพวกลูกก็ช่วยคุณแม่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นที่คุณแม่ให้พวกลูกสมัครใหม่ เพราะว่ามันก็มีหลายคนลูกที่ก่อกวนส่งคำพูดที่ไม่ดีขึ้นมา ถ้ามีคนก่อในเรื่องที่ไม่ดี ก็จะมีคน2 3 4 5ซึ่งมันทำให้วุ่นวายเฉยๆนะลูก ก็แสดงว่าเขาไม่อยากอยู่อย่างนั้นแหละลูก แล้วอีกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับจิตใจของพวกลูกเองนะลูกนะ ตัดสินใจเองนะลูก ตัดสินใจเองลูก เราจะสมัครก็สมัครเอง เราจะไม่สมัครเราก็ไม่ต้องสมัครอย่างนี้ลูก เราไม่ต้องให้ใครมาแนะนำเราไปได้ คุณแม่ก็บอกให้พวกลูกรู้ พวกลูกเต็มใจสมัครก็สมัครมา เงินที่พวกลูกสมัครมานะลูก คุณแม่ก็เอาไปทำบุญนะคะลูก เสร็จแล้วลูกก็ได้บุญสองต่อ ไม่ใช่ว่าคุณแม่เอาไปใช้เป็นของคุณแม่ส่วนตัวก็ไม่ใช่ เพราะคุณแม่ก็ไม่มีอะไรเป็นชื่อคุณแม่ <laughs> ไม่มีอะไรของคุณแม่อยู่แล้วลูก คุณแม่จะทำอะไรลูกเห็นทุกอย่างนะลูกเนาะ ก็เห็นสำหรับคนที่ติดตามตลอด ขอให้ลูกทุกคนโชคดี โชคดี อย่าลืมว่าคุณแม่เปิดรับสมัครถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนเท่านั้น เกินนั้นปุ๊บคุณแม่ก็ไม่รับเลยนะลูกนะ เพื่อที่จะไม่ได้มีคำพูดทีหลังว่า เออ คนนั้นมาก่อนคนนี้มาหลัง ทำไมหยุด ทำไมหยุดพร้อมกัน อ้าว มันจะไปเอาคนที่เข้ามาก่อนออกได้ยังไงล่ะลูก เพราะฉะนั้นก็ต้องเมื่อครบกำหนดแล้วเอาก็คือต้องทำใหม่เริ่มใหม่ ก็คือต้องมีระเบียบให้ชัดเจนกว่านี้นะลูกนะ ขอให้ลูกโชคดีทุกคนจ้า